โอเคมาแล้ว โอเคครับ ช่างแกก็จะซ่อมรถให้เรานะ อ่าโอเค แล้วทำไมช่างมันไม่ขับไปนะเออขับไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ช่างก็จะเอารถของเราไป อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่าโทรเรียกช่างซ่อมรถนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะ อ่าก็โอเคนะครับ mod นี้ก็จะเป็น mod แนว real life นะครับผมชีวิตจริง อ่า mod นี้ก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับ ดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแต่ข้อเสียของ mod นี้ก็คือเราไม่สามารถซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ <laughs> อ่าซ่อมมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรไม่ซ่อมไม่ได้นะครับ ผมก็ อ่าโอเคนะผมจะเอารถคันหลังผมเนี่ยเออผมก็เพื่อความสมจริงนะผมก็จะเอาไปชนนะครับผมเอาชนเอาไปชนมายับเยินเลยอ่าทีนี้ อ่าผมอยากโทรเรียกช่างทีนี้ <laughs> ผมอยากโทรเรียกช่างอ่าทำยังไงครับ ก็วันนี้ก็จะต้องกดตัวเลขนะครับ ผมก็ อ่า ก็ขออธิบายเกี่ยวกับตัวเลข จี ที เอ San Andreas กันนะครับ ผมก็บางคนอาจจะเข้าใจแล้วแหละบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ก็คือว่าในเกม จี ที เอ San Andreas ของเราบนมือถือของเรานะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด เก้า ช่องนะครับผมแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้หรอกนะครับอ่าแต่ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือภาพที่ผมตัดต่อเอาขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับว่า อ่ามันจะมีตัวเลขอยู่ เก้า ช่องนะเออผมจะให้ดูตำแหน่งครับ แต่เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเรามองไม่เห็นหรอก เออ อ่าอย่างเช่นอ่าเลขหนึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงแผนที่ครับเลขที่สองก็จะอยู่ต่ำลงมาเลขที่สามก็จะอยู่บน อนาล็อกเดินนะครับผมเลขที่สี่ก็จะอยู่ ด้านบนสุดเลขที่ห้าก็จะอยู่ประมาณตรงหัว ซี เจ อะไรพวกนี้ครับผมอ่าแต่เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะเรามองไม่เห็นหรอกนะครับ อ่าโอเคแต่ที่ผมขึ้นภาพให้ดูก็เพื่อก็เพราะว่าอยากให้รู้ตำแหน่งครับว่าตัวเลขทั้งหมดเก้าช่องนั้นอยู่ตรงไหนโอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเลขบนเกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือนะครับ ก็ เลขนี้เราจะต้องกดเลขสองกับเลขหกพร้อมกันนะครับผมก็ให้เรากดไปที่เลขสองกับเลขหกพร้อมกันนะ ปั๊บอ่าพอเรากดเลขสองกับเลขหกพร้อมกันนะครับก็ให้เราสังเกตทั้ง สังเกตซ้ายนะครับผมข้างซ้ายก็จะเป็นคำสั่ง เอ่อผมก็ไม่อยากอ่านเท่าไหร่มันเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับผม อ่าก็จะเป็นคำสั่งเดียวนะครับส่วน ก็คือคำสั่งเอ่อไอ้คำสั่งนี้ก็คือคำสั่งโทรนะครับโทรเรียกช่าง อ่าต่อไปนะครับมาดูที่ฝั่งขวากันบ้างครับฝั่งขวาฝั่งขวามือเรานะครับมันจะมี อ่าไอคอนรูปถูกกับไอคอนอ่า รูปคนเดินไปทางขวาครับที่มันมีลูกศรชี้ไปทางขวานะครับอ่าไอคอนรูปถูกก็คือ ไอคอนปุ่มเครื่องหมายถูกก็คืออ่าปุ่มเลือกครับอ่าปุ่มตกลงนะครับ ส่วนไอคอนที่มันเป็นรูปคนเดินแล้วก็เป็นลูกศรชี้ไปทางขวาก็คือปุ่มกดออกนะ เออปุ่มกดยกเลิกนั่นแหละเออ โอเคนะผมก็จะกด ปุ่มเครื่องหมายถูกนะครับผมเพราะว่ามันมีคำสั่งเดียวเนาะเออปุ่มเครื่องหมายถูกปั๊บอ่าทีนี้ผมก็จะโทรเรียกช่างมานะครับอ่า ช่างก็จะอยู่ใน minimap ของเรานะครับดูสังเกตได้นะครับเป็นไอคอนแดงๆนะครับ อ่า ตอนนี้ครับอ่าหน้าจอเราก็มีนะครับนะครับรถช่างมาถึงเราแล้วนะ อ่ามาแล้วครับ ปั๊บ อ่าพอช่างมาใกล้ๆเราเนี่ยครับอ่าแล้วก็ทุกคนให้สังเกตซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับก็จะมีฝั่งซ้ายก็จะมีอ่าสองคำสั่งนะครับ ก็คำสั่งแรกก็คือคำสั่งซ่อมรถเฉยๆนะครับ คำสั่งที่สองก็คือคำสั่งยกรถไปเลยครับผมในกรณีที่แบบ ในเราแบบสมมติว่าอ่ารถเราเสียแล้วอ่ะเออเราแบบยกรถไปเลยนะเออก็คือยกแล้วยกเลยนะครับไม่มีช่างไม่เอากลับมานะ อ่าโอเคนะครับส่วนคำสั่งขวามือก็คือปุ่มเครื่องหมายถูกกับปุ่ม อ่าคนเดินออกทางขวานี่ผมก็อธิบายแล้วนะเออผมก็จะไม่อธิบายซ้ำนะครับโอเค อ่าผมจะมาลองคำสั่งแรกก่อนนะครับอ่าเป็นคำสั่งเอ่อนะครับ C O N S E R นะครับผมก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยครับผมกดเครื่องหมายถูกที่ขวามือ ด้านล่างได้เลย ปั๊บ อ่าทีนี้ครับช่าง ช่างก็จะลงจากรถมานะครับ อ้าวเวียนกรรม <laughs> โอเคครับช่างก็จะเดินมานะครับช่างเดินมาอย่างสบายใจนะ อ่านี่ครับ อ่าอะไรเนี่ยช่างเป็นไรขี่คาดากเลย ทำไมช่างเดินอย่างนั้นล่ะ โอเคมาแล้ว โอเคครับช่างแกก็จะซ่อมรถให้เรานะอ่าโอเค พอรถเราเสร็จแล้วช่างแกก็จะไปนะครับอันนี้คือคำสั่งแรก โอเคทีนี้เราจะมาลอง คำสั่งที่สองนะครับในกรณีที่แบบ อ่าเราสมมุติว่า อ่ารถเราพังแล้วอะ <laughs> รถเราพังแล้วอะขับต่อไม่ได้แล้วเออแบบเล่นแบบชีวิตจริงอะ อ่าเราก็จะโทรเรียกช่างนะครับก็เหมือนเดิมนะ กดเลขสองกับเลขหกพร้อมกันครับ ปั๊บ อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่ขวามือด้านล่างได้เลยครับก็คือปุ่มโทรแหละเพราะว่ามีคำสั่งเดียว อ่าก็สังเกตนะครับช่างเราก็จะมาละ สังเกตที่ minimap ของเราก็ได้นะครับอาจจะเป็นไอคอนแดงสี่เหลี่ยมนะครับ นั่นก็คือช่างเรานะนั่นข้างหน้าเรามีนะครับ แต่ตอนนี้ช่างเรายังมาไม่ได้นะครับ อ่าถ้าในกรณีที่ช่างมันมาไม่ได้หรือมันมาช้าก็ให้ให้ขับไปหามันเลยนะครับ โอ้ยกว่าช่างจะเลี้ยวได้อะดูครับท่านผู้ชม ผมแนะนำว่าขับไปหาช่างเลยอะ บางที เอ ไอ มันไม่ฉลาดเท่าไหร่ครับ อ่ะขับไปหาช่างเลยครับโอเคพอขับไปใกล้ๆช่างครับมันก็จะมี สังเกตซ้ายขวาครับอ่ามันก็จะมีอ่าคำสั่งพวกนี้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะโดยที่ผมไม่ได้ไปกดอะไรเลย อ่าโอเคครับเมื่อกี้นี้เราเล่นไปคำสั่งแรกนะ <laughs> คือคำสั่งซ่อมรถครับต่อไปเราจะเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับก็กด จิ้มไปที่คำสั่งที่สองที่ซ้ายมือนะอ่ากดจิ้มไปอ่าโอเคครับพอจิ้มเสร็จพอมันเลือกแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายถูกครับ เครื่องหมายถูกที่ขวามือด้านล่างนะอ่าโอเคนะ ปั๊บ อ่าทีนี้มันจะขึ้นเป็นจอมืดอย่างนี้เลยอ่าทีนี้รถเราก็จะไปอยู่กับช่างแล้วนะครับ แล้วตำรวจมันจะมาแทรกหาอะไรเนี่ยเออ นี่ครับรถเราก็จะอยู่กับช่างอย่างนี้เลยแล้วทำไมช่างมันไม่ขับไปนะเออขับไปแล้ว <laughs> นี่ครับช่างก็จะเอารถของเราไป ไปเรื่อยๆครับขับไปตามทางอ่ะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ อ่าการ <laughs> สำหรับ mod อ่า โทรเรียกช่างซ่อมรถนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ลง mod นี้กันเลยนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการลง mod อ่าโทรเรียกช่างซ่อมรถกันเลยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็ เหมือนเดิมนะให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไว้นะครับครับผมแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปอ่า ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครงงก็ใช้แอปนี้ ตามผมก็ได้นะอ่าแอปแตกไฟล์นี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะอ่าพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์ครับ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะอ่าจากนั้นก็ เราก็จะเจอกับไฟล์ mod อ่าโทรเรียกช่างซ่อมรถนะครับอ่าก็ขั้นตอนแรกก็ให้เรากด แตกไฟล์ไปที่อ่า อ่าไฟล์ mod โทรเรียกช่างซ่อมรถนะครับ หรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้กับแฟ้ม mod โทรเรียกช่างซ่อมรถมานะผมก็กดเข้าไปที่ แฟ้ม mod โทรเรียกช่างซ่อมรถก็จะเจอกับแฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ ข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็น ไฟล์ คีโอ เฉยๆครับ ไม่มีอะไรผมก็กดเข้ามาดูเฉยๆนะอ่ะก็กดย้อนกลับมาอ่าขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับมาโทรศัพท์ของเรานะอ่ากดอีกอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่าก็โอเคนะผมเสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการลง mod อ่าโทรเรียกช่างซ่อมรถนะครับผมอ่า mod นี้ก็จะช่วย ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นครับ ดูดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าก็เป็นไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเอ่อถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งนะครับผม อ่าแล้วก็กด Share ด้วยนะครับผมก็เออถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมานะครับผมก็ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ